นี่คือโฉมหน้า 5 นักเตะนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปล่อยออกในช่วงของซัมเมอร์นี้ครับมีใครกันบ้างครับเริ่มที่โจชัวเซิร์กซีครับพี่บ่าวครับคาเซมิโร่คริสเตียนอีริกเซนนะครับวิกตอร์ลินเดเลฟและแอนโทนีครับนี่คือ 5 นักเตะที่รูเบนอโมริมบอกว่าพยายามจะปล่อยให้ได้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโคตรย่ำแย่เลยนะครับ4เกมหลังสุดแพ้รวดทั้ง4เกมครับก็ถือว่าตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่14ของตารางครับสถานการณ์นี้ถือว่าใช้คำว่านี่คือเลวร้ายที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ว่าได้เลยนะครับล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวจากทางอิตาลีนะครับโดยกาโชแมคาโต้นะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเขาได้มีการตีข่าวครับบอกว่าตอนนี้รูเบนอโมริมนะครับอยากจะปล่อยนักเตะออกจากทีมให้ได้มากที่สุดนะครับโดยรายชื่อนะครับที่ทางกาโชแมคาโต้ครับเขาได้มีการออกมาเปิดเผยครับบอกว่ามีถึง5คนด้วยกันนะครับที่จะโดนขายออกจากทีมในช่วงของเดือนมกราคมนี้ครับมีใครกันบ้างครับไล่มาที่คนแรกเลยครับอย่างโจชัวเซิร์กซีครับนี่ก็เป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากย้ายมาจากโบโลญญาครับผลงานก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในเกมนัดล่าสุดครับก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับในเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆครับรูเบนอโมริมถอดทางโจชัวเซิร์กซีออกตั้งแต่นาทีที่ 33 ครับในเกมเจอกับนิวคาสเซิลดังนั้นนะครับสื่อก็คาดการณ์ว่านี่จะเป็นกองหน้าที่ทางรูเบนอโมริมนะครับพร้อมที่จะปล่อยในเดือนมกราคมนี้เลยครับโดยในรายของเซิร์กซีก็มีทีมจากอิตาลีนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเว่เองก็ต้องการกองหน้าคนใหม่อยู่ครับหรือแม้กระทั่งเอซีมิลานนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวจะได้ตัวทางเซิร์กซีไปเหมือนกันครับแต่สุดท้ายเป็นแมนยูไนเต็ดเลยครับที่ปาดหน้าคว้าตัวมาและสโมสรเก่านะครับอย่างโบโลญญาของเซิร์กซีก็อยากจะได้ตัวเซิร์กซีกลับไปเหมือนกันนะครับนี่คือ3สโมสรในอิตาลีครับแล้วก็ถ้า มีความต้องการแบบนี้จริงๆนะครับผมก็เชื่อว่าสุดท้ายก็มีโอกาสครับที่โจชัวเซิร์กซีครับอาจจะย้ายกลับไปอีกในลีกอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับในดีลของทางโจชัวเซิร์กซีครับ ที่เหลือครับไล่มาคาเซมิโร่นะครับก็ถือว่าเกมล่าสุดครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับในการจับคู่มิดฟิลด์แดนกลางครับกับทางคริสเตียนอีริกเซนนะครับมิดฟิลด์คู่ลุงนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าก็หมดสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในรายของคาเซมิโร่ในเวลานี้ครับก็มีข่าวว่าทีมจากโปรลีกของซาอุดิอาระเบียครับหลายๆทีมนะครับบอกว่าอยากจะได้ตัวทางคาเซมิโร่ไปร่วมงานนะครับก็ถือว่าท่านได้ ลีกซาอุดึงตัวไปจริงๆครับก็อาจจะได้ค่าตัวมาสักเล็กสักน้อยนะครับแล้วก็เจ้าตัวครับก็ถือว่าก็คงจะหมดเวลาแล้วครับกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็น่าจะไปโกยเงินจากซาอุดิอาระเบียด้วยครับก็ถือว่าดูจากทุกฝ่ายแล้วนะครับน่าจะ win-win ทั้งหมดครับแมนยูก็พร้อมปล่อยนักเตะครับแล้วก็จะได้เงินมาเล็กๆน้อยๆนะครับรวมไปถึงทางคาเซมิโร่เองก็คงอยากจะย้ายอยู่กับลีกซาอุซึ่งก็ได้เม็ดเงินจำนวนมากมายอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดย้ายไปครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับในกรณีของ คาเซมิโร่ครับ ส่วนทางคริสเตียนอีริกเซนนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับเนื่องจากสภาพตอนนี้นะครับก็ถือว่าก็คงจะยากแล้วนะครับที่จะเล่นอยู่กับแมนยูไนเต็ดครับเพราะว่าฟอร์มตกลงแบบเยอะเลยนะครับก็ ดูแล้วกันนะครับสัญญาจะหมดในช่วงของสิ้นสุดฤดูกาลนี้ด้วยครับถ้าขายได้ในเวลานี้นะครับก็อาจจะได้ค่าตัวมาสักเล็กน้อยนะครับก็เชื่อว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะย้ายทีมเหมือนกันสำหรับทางคริสเตียนอีริกเซนนะครับก็ คงไปแน่ๆนะครับแต่ว่าลุ้นกันนะครับว่าจะไปในเดือนมกราคมนี้หรือจะไปในช่วงของ ไอช่วงปิดฤดูกาลไปแน่ครับเพราะสัญญาหมดนะครับต้องลุ้นกันนะครับว่าเดือนมกราคมนี้คือจะปล่อยได้หรือเปล่านะครับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยผมว่าคาเซมิโร่มีโอกาสที่จะไปซาอุในเดือนนี้เลยนะครับ ขยับมาที่เกมรับกันบ้างครับวิกตอร์ลินเดเลิฟนี่ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนหนึ่งครับที่อยู่มาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับแล้วก็ ล่าสุดครับในยุคของรูเบน อโมริมตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับในตำแหน่งของเซนเตอร์ครับหลายๆเกมที่ดูเหมือนว่าน่าจะได้ลงเล่นแต่ก็กลับไม่ได้ลงเล่นนะครับคือไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของรูเบน อโมริมครับอันนี้ชัดเจนมากๆครับซึ่งก็ไม่มีความจำเป็นครับที่รูเบน อโมริมจะเก็บไว้กับทีมต่อไปก็เชื่อว่าถ้ามีสโมสรสนใจครับก็พร้อมปล่อยแน่นอนครับสำหรับแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ครับต้องมารอดูกันแล้วกันนะครับ ปิดท้ายครับ นักเตะอย่างแอนโทนีครับนี่ก็ถือว่าค่าตัว 84 ล้านปอนด์นะครับก็ถือตามมาหลอกหลอนแอนโทนีนะครับแล้วก็ได้รับการขนานนามครับนี่คือดีลสุดผิดหวังที่สุดของสโมสรแมนยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากย้ายมาจากอาแจ็กซ์ในปี 2022 แต่เจ้าตัวนะครับก็ยังไม่สามารถรีดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ดูแล้วครับความมั่นใจอะไรต่างๆแล้วก็ฝีเท้าก็คงจะยากแล้วครับที่อยู่ในแผนการนำทีมของรูเบน อโมริมครับนี่คืออีกหนึ่งดีลนะครับที่จะมีโอกาสโดนขายในช่วงของตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยนะครับและนี่นะครับก็คือ5ดีลนะครับ5นักเตะครับที่ทางเกาโชแมคาโต้ครับของอิตาลีเขาออกมาคาดการณ์กันครับว่าแมนยูพร้อมจะปล่อยในเดือนมกราคมนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายจะได้ย้ายทีมกันหรือเปล่าสำหรับนักเตะ5คนนี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับมาคัสแรดฟอร์ดครับหรือว่ามาคัสแรดฟอร์ดครับก็ถือว่าพร้อมนะครับตอนนี้ใครอยากจะได้ตัวมาคัสแรดฟอร์ดไปร่วมงานนะครับก็ยินดีเลยครับแมนยูบอกว่าจะเป็นการยืมตัวก็ได้หรือเป็นการซื้อขาดนี้ก็ดีครับแมนยูก็พร้อมเจรจากับทุกทีมครับในรายของมาคัสแรดฟอร์ดครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับนักเตะที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงหน้าหนาวครับสำหรับผมนะครับก็ทุกทัวร์ที่ไล่มาครับพร้อมครับคือใครติดต่อมาครับต่อให้ได้ราคาถูกขนาดไหนก็ตามครับปล่อยไว้นะครับเพราะอยู่ไปก็มันแทบจะไม่ได้ใช้งานครับสู้ว่าเอาไปวัดดวงซื้อนักเตะใหม่มาดีกว่าอย่างน้อยซื้อนักเตะใหม่มามันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นนักเตะชุดที่ผมบอกไปครับมันก็ โอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันถือว่าน้อยมากครับที่จะสามารถรีดฟอร์มเก่งกลับมาอย่างแอนโทนีครับซื้อ 84 ผมว่าขายสัก 15 20 ก็ช่างมันนะครับอย่างน้อยได้เงินมาสักนิดสักหน่อยไปสมทบทุนกับการขายคนอื่นแล้วไปหาปีกดีๆมาตามสเปคของรูเบนอโมริมมาเล่นเข้ากับแผน 3-4-3 น่าจะดีกว่าครับจานดูเงี้ยก็เล่นไม่เข้ากับแผนของรูเบนอโมริมเลยครับอยู่ไปมันก็คงลำบากครับคาเซมิโร่ก็ถือว่าอายุเยอะละนาทีนี้เขาเองก็ไปอยู่กับซาอุได้เงินโน่นนั่นนี่แมนยูก็ได้หานักเตะใหม่มาก็win-win กันนะครับอีริกเซนก็ถือว่าก็ไม่มีอะไรต้องค้างคาใจกันนะครับอีริกเซนส่วนวิกตอร์ลิเลิฟตอนนี้ก็ไม่ได้มีพื้นที่สำหรับเขานะครับย้ายออกจากทีมไปก็ไปหาความท้าทายใหม่ๆดีกว่าส่วนแรดฟอร์ดครับก็ตามนั้นฮะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ถือว่าเห็นด้วยหรือเปล่ากับนักเตะทั้ง6คนนี้ครับที่ไล่รายชื่อมาครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไปด้วยนะ สุดท้ายนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ในเวลานี้ครับขอแนะนำดีเลยครับ New Suzuki XL7 Hybrid ครับ Empower Your Journey ครับลุยไปอีกขั้นนะครับกับขุมพลัง Hybrid นะครับเป็นรถยนต์ที่ถือว่ามีคุณภาพแน่นอนจากทาง Suzuki ครับตอนนี้ครับก็มีโปรโมชั่นนะครับราคาเริ่มต้น 799,000 บาทครับแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนหากใครสนใจนะครับ New XL7 Hybrid ครับก็ไปดูได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับส่วนข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับลองไปดูกันได้นะครับที่ www.suzuki.co.th นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ